ต่อครับ กำลังลาก ลากไปแล้ว โดนครับ โอ้โห ดูสภาพ ดูสภาพ <laughs> ขาด จมครับ จม ลากไปแล้ว โดนแน่นอน เดี๋ยวใจเย็น ต้องใจเย็นๆฮะ อุ้ย คันคัน โอ้ คันไปแล้ว อืม คันหายเลยอะ เศร้า ไปแล้ว เศร้ามากครับ คันหล่นน้ำหาย อันนี้เป็นครั้งแรกนะที่แบบว่าเอาปลาไม่อยู่แล้วแบบ แล้วน่าจะแบบจังหวะที่เราจับคันไม่ดีด้วยแหละนะครับ เพราะว่าเราก็ประมาทมันเนาะ ว่าปลามันเออยังไงมันก็อยู่กับเราอย่างเงี้ยแล้วปลามันก็แบบ ดึงแบบเหมือนแรงอึดมันอะฟึบ คันแบบลงน้ำไปเลยนะครับ ก็ไม่คิดว่าการตกปลาเล็กนะมันจะมาเจออะไรอย่างนี้นะ เนี่ยโอ้ เสียดายมากเลย เสียดายคันไม่ใช่อะไรหรอก ขนาดแบบว่าเอาแบบ save save สายเพื่อให้แบบว่าถ้าปลากัดแล้วก็ให้ สายขาดอย่างนี้ใช่ไหมเอออันนี้กัดก็แบบเออมันก็คงจะอยู่แล้วมันก็แบบว่าตามตามเรามาแล้วเนาะเดี๋ยวดีมันใช้ก๊อกนึงอ่ะพุ่งฟึบไปเลยอ่ะแล้วคันแบบฟิวไปเลยอ่ะโอ้ เศร้ามากเลยใครมีคันคล้ายๆกันก็ ก็ inbox มาหาผมได้นะเดี๋ยวเดี๋ยว ผมขอซื้อต่อ นะฮะ หายไปเลยอ่ะคันประมาณ ไม่กี่ตังค์หรอกแต่แบบว่า คือแบบคันหมานเราไงอืม โอเคครับขอกำลังใจด้วยนะครับ เศร้านะ ฝนก็ตกดูที่เนี่ย